You'll find me in the club, bottle full of bub. I got what you need if you need to feel a buzz. Come
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PES หรือ eFootball สองพันยี่สิบสี่ กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว ห้า แผนแรร์กันอีกเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องผมด้วยละกันนะครับขอโทษด้วยละกันนะครับที่ห่างหายกันไปนานเกือบ หนึ่งเดือนเลยนะครับผมก็คือผม ทำงานนะครับผมไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับผมเดี๋ยวว่างๆก็จะทำคลิปลงให้ละกันนะครับนะก็เราไปเริ่มกันที่แผนแรกกันเลยดีกว่านะครับผมมาที่ยุโรปครับผมแล้วก็ไปที่ทีมชาติครับผมเลื่อนไปหาทีมชาตินี่ครับผม ฮังการีนี่ครับผมแล้วก็กด back ย้อนกลับมานะอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ Change Formation Default นะครับแผนที่ได้ก็คือแผน ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับ เซนเตอร์นี่สามตัวเลยนะครับผมแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ อย่างละตัวนะครับผมแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัว ซี เอ็ม เอฟ ตัวรุก หนึ่งตัวนะสามารถปรับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่ได้ด้วยนะครับผมแผนนี้จะไม่มีปีกนะครับจะเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกนั่นก็คือ เอ็ม เอฟ แทนนะครับสองตัวนะครับแล้วก็ กองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ หนึ่งตัวนะครับสำหรับแผนนี้นะครับผม ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปต่อกัน แผนที่สองอย่างรวดเร็วผมไปที่ยุโรปครับ ไปที่ทีมชาติเหมือนเดิมครับเลื่อนขึ้นมาครับไม่ไกลกันมากนะครับทีมชาตินี้เลยครับผมอ่านชื่อไม่ออกก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมมาที่โค้ช Change Formation Default เหมือนเดิมนะครับ แผนที่ได้นะครับก็คือแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับผมเซนเตอร์ห้าตัวเหมือนกันเลยนะครับแต่ จะไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับเอ้ยมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวนะครับผมนะ เซนเตอร์สามตัวมีแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับมิดฟิลด์ตัวรับนี่สองตัวนะครับผมแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ตัวรุกหรือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ ซี เอฟ กองหน้าตัวเป้าหนึ่งตัว เอส เอส หน้าต่ำอีกหนึ่งตัวนะเราสามารถปรับเป็น ซี เอฟ สองตัวเลยก็ได้นะครับแต่แผนมันมาให้แบบนี้นะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันแผนที่สามเลยครับไปที่ ยุโรปเหมือนเดิมครับผมแผนที่สามของเราแล้วคราวนี้เราจะไปกันที่นี่เลยครับผม ทีมชาติเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่สเปนครับผมแล้วก็มาที่โค้ช Change Formation Default เหมือนเดิมแผนที่ได้คือแผน สี่ สาม สาม นะครับเซนเตอร์สองตัวมีแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับหนึ่งตัวนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ตัวรุกสองตัวไม่สามารถปรับเป็น เอ็ม เอฟ ได้นะครับปีกซ้ายปีกขวาจะเป็นของด้านตัวสูงนะครับแล้วก็ ซี เอฟ กองหน้าตัวเป้า หนึ่งตัวนะครับสำหรับแผนของทีมชาติสเปนนะครับนะก็ ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบครองบอลต่อบอล นะครับเน้นแบบ เปิดโหม่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแผนนี้ก็ ถือว่าโอเคอีกแผนหนึ่งเลยนะสำหรับแผนของ สี่ สาม สาม ของสเปนนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปต่อนะครับผมจะพูดติดๆขัดๆทำไมเนี่ย เราไปกันต่อเลยที่แผนที่สี่นะครับไปที่ยุโรปเหมือนเดิมครับผม เน้นไปที่ยุโรปนะครับสำหรับอ่าห้าแผนในวันนี้นะไปที่ลีกเอ้ยลีกสเปนดิเรากดผิดนะทุกคน ไปที่ยุโรปครับผมแล้วก็ไปที่สเปนลีกนะครับแล้วก็ไปเลือกทีมนี้เลยนะครับผมกด done ไป แล้วก็มาที่ Coach Change Formation Default นะครับแผนที่ได้คือแผน สาม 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 หนึ่ง นั่นเองนะครับผม มี อ่าแบ็คห้าตัวก็ต้องมีแบ็คสามตัวนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรับนี่หนึ่งตัวนะครับผม ซี เอ็ม เอฟ ตัวรุกสองตัวไม่สามารถปรับเป็น เอ็ม เอฟ ได้นะครับนะนี่ให้ดูเลยนะครับมากสุดก็คือมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ ปีกซ้ายปีกขวานะครับเป็นตัวต่ำนะครับ เอ็ม เอฟ ตัวรุกหนึ่งตัวแล้วก็ ซี เอฟ กองหน้าตัวเป้า หนึ่งตัวนะครับสำหรับแผนนี้นะครับสาม สาม สาม หนึ่งนะครับใครชอบแผนนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นอยู่นะถ้าใครชอบนี่ แบบ สไตล์นี้นี่แบบโอ้โห ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเซนเตอร์สามตัวมันจะเอาอยู่ไหมนะครับผมผมก็อยากเล่นอยากลองเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปลองเล่น กันหลังบ้านนะครับผมโอเค ต่อไปครับแผนสุดท้ายก็คือแผนที่ห้านะครับผมนะก็ไปที่ base team setting ครับ แล้วก็ไปที่ base team นะครับ เลือกไปที่ South America ครับผม กดไปเลยนะครับแล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ทีมที่สี่ครับผมก็กด back ย้อนกลับมาครับมาที่ Coach Change Formation Default นะครับ แผนที่ได้ก็คือแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผม คู่เซนเตอร์สองตัวมีแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวนะครับตัวรุกนี่สามารถปรับเป็น เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับผมนะก็ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาเป็นตัวต่ำนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเดียวนะครับ สำหรับแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผมเน้นแบบ ครองเกมครองบอลนะครับตรงกลางนะครับผมแล้วก็อาจจะแบบทำชิ่งนะครับ one two แทงทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับแผนนี้นะครับผม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผมนะก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการกลับมาของเราด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ